กินก่อนนอนนะ เดี๋ยวให้แม่ไปลองให้แม่
อันนี้บอกกินก่อนนอน
ทุกคน
ไปลองก่อนนอน
เหมาะกับกินก่อนนอนวันละ2 เม็ด
2 เม็ดแม่ขอ7 วันแรก
ทุกคน ฟังนะถ้าใครอยากจะออกฟอร์ดแอนโดรฟิต
Yeah, ลูฟี่
เหมือนกับเกตแนทเก
สเลน
เหมือนกับ
สริน แนทเกสริน
รับรองฟิต
รับรองโอเคแฟแฟ
ฟรีฟรี
แฟเจลิงแฟเจลิง
Yeah.
โอเคกินวันละ2 เม็ดนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองให้เลยอ่ะเธอขอเพลงเมื่อกี้หน่อยขอฟิตอย่างไรอ่ะฟิตอย่างไร
น่ะ
แนทโชว์เม็ดหน่อยโชว์เม็ดหน่อยโชว์เม็ดโชว์เม็ด
เล่นอย่างไร โอเค ไปโชว์
โชว์เม็ดโชว์เม็ด
เช็ค
โชว์เม็ดโชว์เม็ดโชว์เม็ด
โชว์เม็ดโชว์เม็ดโชว์เม็ด
เม็ดเม็ดนะเม็ด
เม็ดนี่แคปแคปแคปแค่
นี
ป
โอ้ยเม็ดมันสวยนะสีน้ำตาล
ใช่มันเป็นสมุนไพร
สวยไหมแม่ ใช่ อันนี้จะแม่
โชว์ซิโชว์ซิ
เอาแม่
ทำอย่างไรให้คนนึกถึงว่าถ้าเกิดแนทเกสลีนแล้วต้องกินตัวนี้
เอากินโชว์สิคะคนน้ำอยู่ไหน
ขอน้ำก่อน
ก็ต้อง
อ่ะเลยทำท่ากินให้เซ็กซี่ที่สุดสิ
ทำไมอ่ะแคทนี่แคทเครียดเลยอ่ะ
แท็กเครียดมาก
ลองกิน 2เม็ดนะคุณก่อนนอน
จริงๆเราเห็นกันบ่อยนะ
ทำท่ากินหน่อยสอนท่ากินหน่อย
ต้องสอนท่ากินด้วย
ธรรมดาไม่ได้ ค่อยๆค่อยๆ เอาวูบวาบอย่าวูบวาบเลยวูบวาบมา วูบวาบเลย นั่นแหละนั่นแหละ
มันไปปัดป้อง
มัน
มันไปปัดป้องอยู่
วูบวาบ เรียบร้อย
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
ปัดบัง ปัดบัง ปัดบัง
โอเค
ครับผม
ทุกคนนะคะตัวนี้นะคะซื้อ1แถม1 290 บาทร้อนวุบวับวุบวับ
290
บูวาบูวา
วุบวับ
ไม่จำกัดสิทธิ์ด้วยแม่ไม่จำกัดสิทธิ์
ไม่จำกัดสิทธิ์นะคะมีเท่าไหร่เท่านั้นนะคะไปเรื่อยๆ 5 4 3 2 1 กด
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่ะ
ไปค่ะกดเลยค่ะกดเลยค่ะกดเลยค่ะ
ใครที่ปวดท้องประจำเดือนอ่ะช่วยได้ดีนะปรับสมดุลนะปรับฮอร์โมนต่างๆ
ปรับสมดุลค่ะ
ตกคงตกขาวมีกลิ่นช่วยด้วย
แม่มีไหมแม่
เอาตรงนะเมื่อก่อนนะแม่ฉันน่ะก็หุ่นขนาดนี้จ้านี่มาเรียดนะจ๊ะนางงามพะเยาจ้า
ไม่มี
นี่นี่นี่
นี่นางงามพะเยาจ้า
นี่
นี่เขาเอาขึ้นเสลียงเสร็จแล้วก็เขาเอาไปขว้างแม่น้ำจ้านี่แม่กูจ้านางพะเยา
มึงดูเนี่ยมึงดูพี่แน็กกับกูดิอ่ะมึงดู
โชว์ดิความฟูความฟู
มึงเอาหัวมึงออกไปกันแน็ก <laughs>
ฟูฟูฟู ขอสเต็ปหน่อย
เป็นไงล่ะทุกคน5 4 3 2 1 กดค่ะอย่าดูเพลินกดเลย
กดจ้า
ทุกคนกดเลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ Full Fit Firm Full Fit Firm เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะได้ตัวนี้นะคะ เรียกว่ากาสลอง
นี่
กาสลองนะคะชื่อผลิตภัณฑ์กาสลองนะคะ
อีกาสลอง
โอเค จัดไปนะคะ แล้วก็มี character แบบนี้นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุก
จ้ะ หนึ่งกระบอก
จัดไป290 บาท
กันเลยกัน รีบก่อนเลยนะจ๊ะ1แถม1 290นะ ถ้าสมมติว่าจะไปซื้อที่ช่องเธอชื่อว่าช่องอะไร
ก็นี่เลยค่ะ ไปที่
ปักหมุดเลยปักหมุดให้
ปักหมุดเลยค่ะเขาปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะกาสลอง
อีกาสลอง
ปักหมุดในแบรนด์เตชีวา
เหรอเขาไปที่บริษัทอ๋อบริษัทเตชีวา
เตชีวา
ช่อง
นี่ค่ะ
เตชีวา
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เลย
เตชีวาได้เลย
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลยค่ะ
ภาษาไทยเตชีวา
เตชีวา
เตชีวา
ค่ะ
ยี่ห้อกาสลอง
กาสลอง
ลองเข้าไปดูได้
แต่ว่าสามารถไปที่ TikTok เตชีวา
ผู้ชายกินได้ไหมอ่ะผู้ชายกินได้ไหมอ่ะ
ผู้ชายกินไม่ได้ให้เมียกินดีกว่า
อ่า
แกมีเมียไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็ต้องมีสิเอ้าไอ้นี่ถามแปลก
อ่า
ซื้อให้เมียกินก็ได้
นะฮะใครสนใจนะครับกดซื้อได้เลยนะครับ
ทุกคนจัดไปวันนี้นะคะ น้องแนทเกษรินตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้และตั้งใจมา present ตัวนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้เรียกว่ากาสลองนะคะ
ค่ะ
อย่าย่ออย่าย่อไม่เอาอย่าย่อ
ทำไมอ่ะ
นั่งดีๆไง
เราชอบก้มต่ำอ่ะ
มันวูบวาบแล้วไงกินแล้วอ่ะ
มันกินแล้วมันแบบโอ้ยแม่
วูบวาบแล
โอ้ย
้ ว
นะฮะ
มึงดูไม่มั่นใจนะ
กระชุ่มกระชวย
อะไรนะ
ดูไม่มีความมั่นใจนะ
แม่ดูมือสิ
ไม่
แม่ผมปกตินะแม่ใครมีอะไรผมปกติใครทำอะไรไม่ปกติ ผมปกติ
มึงเปลี่ยนไป
เปลี่ยนสิ
มึงเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้
เขาบอกช่วยเรื่องอะไรบ้างคะช่วยเรื่องอะไรบ้างฮอร์โมนผู้หญิง
เนี่ยฮอร์โมนผู้หญิงเลยค่ะ
ปวด
ครับ
ถ้าผู้หญิงเลย
ประจำเดือนตกขาวกินเนาะ
ใช่ใครร้อนวูบวาบนะคะประจำเดือนไม่ดี
ความไม่ happy เรื่องต่างๆปวดหัวอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมด
นะฮะสามารถซื้อไปได้เลยนะครับผมใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะครับทาง
ค่ะ
TikTok ของนัทก็มีนะฮะ
ค่ะ
ทุกคนตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับเวชสำอางนะคะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ดูแลนะคะเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิงและ
ผู้หญิง
ใช่
ใครก็ตามแต่เกิดตกขาวหรือเกิดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความแห้งของต่างๆ
ลดปวดประจำเดือน
และลดการปวดประจำเดือนรวมทั้งใครก็ตามแต่นะคะมันไม่ค่อยฟิตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องมันไม่ค่อยติดนะคะแล้วเวลาสะกิดแล้วมันรู้สึกว่ากูเหนื่อยจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า อ่า
ตัวนี้นะคะมันจะสร้างความตื่นตัว
ค่ะ
ค่ะ
สร้างความตื่นเต้นและขณะเดียวกันมันก็จะเป็นตัวที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าสารสกัดหลักๆนะมันจะมีอยู่3ตัว
ค่ะ
หลักๆคือสารสกัดมีทั้งหมด 13 ตัว
จะมี 30 ละ
มีราก 30
ค่ะ มีราก30 แล้วก็มีหญ้ารีแพร
มีราก 30มีหญ้ารีแพร์แล้วก็
มีว่าน
ว่านชักมดโลก
ชักหมดเลยโอเคมันจะมีว่านชักยารีแพรแล้วก็ว่าน30นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย3ตัวนี้มันก็จะเป็นไฮไลท์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะได้ดิฉันว่าอันนี้ตอบโจทย์กาสลอง
ค่ะ ใช่ เห็นกาสลองนึกถึงแนทเพราะแนทจะไปอยู่ข้างบ้านคอยช่วยคุณ
อ่า ปลุกเสือสาวเขาบอกปลุกเสือสาวปลุกเสือสาวค่
ใช่
ช่วยฝั่งผู้ชายหรือช่วยฝั่งผู้
ะ
เท่ากับผู้
หญิงอ่ะ
ช่วยฝั่งผู้หญิง
หญิง
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงค่ะ
แม่ อ๋อ
ได้เจ้านี่ขอบคุณมากนะ
จัดไปเลยค่ะ5 4 3 2 1กดสิคะรออะไรล่ะซื้อ 2 ขวดกดไปกดไป
กดเล ย
ก่อนจบบอกอะไรนะ รียนหน่อยบอกอะไรนักเรียนหน่อย
ห้ามดื้อกับครูนะถ้าดื้อ
อ่ะถ้าเด็กดื้อต้องโดนเลยคะ
ต้องโดนตีค่ะเด็กดีต้องซื้อกระสลองค่ะ
กำ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเธอ
เด็กดีต้องซื้อกระสลองนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปได้ไหมถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปไป
เด็กดีนะเด็กดีนะ ได้ค่ะได้ค่ะ เด็กดีต้องซื้อกระสลองนะ
เข้าไปเข้าไป
เด็กดีต้องซื้อกระสลองนะ
ใช่แต่ถ้า
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับแต่ถ้าเด็กดื้ออย่าลืมซื้อสบู่ด็อกเตอร์มัลลิกา
อ่ะเธอจับอันนี้ค่ะ
จัดไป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 กาสลอง
ทางนี้เจ้าหนึ่งสอง หนึ่งสองข้างหลังแซบหน่อยหนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
จัดไปจ้าจัดไปจ้า
พี่กรณ์แล้วประเด็นคือ
มาใหม่นะมาใหม่
เพื่อนจ๋า
ได้ค่ะแม่ค่ะ
เพื่อนจ๋า
ใช่
เพื่อนจ๋า
จ๋าเป็นน้อง
จ๋าเป็นน้อง
ประมาณตั้งกี่ปีแล้วหลายปีมากแล้วเนาะ
มาเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่น่าจะรุ่น
ดีเหมือนเดิมนะแบบว่า
หน้าเหมือนรุ่นเดียวกันเลย
เหมือนเดิมนะเรียบเรียว
อุ้ย
ใช่หน้าตาเหมือนกันแต่กะละมังไม่เหมือนกัน
อุ้ย เรารุ่นเดียวกัน เรารุ่นนู่นเลย
แหม
ไม่พี่หน้าเด็กไง
ไม่แก่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เด็กกว่าจ๋า
อ่า
นะฮะแน่นอนฮะเอาสบู่แม่ขึ้นแล้วเร็วๆสบู่แม่ขึ้นอะไร
มึง กูเนี่ยแก่เลยอ่ะ
แม่ลิฟแม่ล่ะ
ไม่แก่
ไม่แก่เลย
ลิฟแม่จะให้หนูยัง
ฮะ
ลิฟแม่
เออว่ะเฮ้ยจ๋าเอาลิฟ
ลิฟ
เอาสบู่ครึ่งหนึ่งไปก่อน
เอาลิฟที่ยังไม่ได้ใช้ให้เขาไป
แม่อันนี้
เอาสบู่ครึ่งเดียวพอ
เออ ฮะ
ฮะ
ได้
แคมกัน
ได้หมด
เฮ้ย
กระจ่างใส
เอาตะกร้าลง
ผมได้ยิน
หัวเน่าหัวเน่า
เอาตะกร้าลงยัง
ฟังหัวเน่าได้
เพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้
เอาตะกร้าลงก่อน มึงเชื่อไหม กูเนี่ยอยู่ดีเนี่ยหลังหูกูได้ยินอะไรหรือเปล่า
อย่าพูด ไม่ได้
ไปอะไรอ่ะ
นะ
เฮ้ยอันนั้นน่ารัก
ครามกระจ่างใส อยู่ดีแม่ครามคราม
ไม่ได้
คราม
อ่า
ครามกระจ่างใส
ไม่กระจ่างเมื่อกี้
ครามกระจ่าง
แรม
ผมไม่ได้ยิน
รหัสลับรหัสลับ
ผมไม่ได้ยินเมื่อกี้ ผมเอาตะกร้า
แม่เดี๋ยวหนูทำรีวิวได้นะ
แล้วผมเพิ่งเอาตะกร้าขึ้น
อันนี้มีรีวิวมีคอมมิชชั่นด้วยนะ
ได้เหรอจริงเหรอแม่แล้วแท็กช่องแม่ใช่ไหม
มีสิ แท็กช่องดร.มัลลิกา
นี่ฉันได้ของแม่ไปใช้ฟรีด้วยอ่ะงบปะล่ะงบป่ะ
ได้เลยได้เลย ได้ จัดไปจัดไป
แม่หนูจะใช้พระ
ได้
แม่ต้องให้หนูรีวิวตอนใช้ด้วยนะแม่สบู่อะ
เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็น sex symbol เลยนะ
โอ๊ยไปก่อนเนาะ
มันน่าจะเป็นตลกคนหนึ่ง มันน่าจะเป็นตลกคนหนึ่งอ่ะ
สบู่ ด็อกเตอร์อเมริกาขึ้นเลย นะฮะสบู่ด็อกเตอร์อเมริกากดไปได้เลยนะครับ
จัดไป
นะฮะราคา99 บาทนะฮะซื้อไปเลยนะนี่ถ้าครึ่งอันก็45 บาท
บอกคุณก้อนไปด้วยนะ
เอาครึ่งก้อนเอาไปด้วย บอกแล้วขายครึ่งก้อนง่ายกว่า
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับขายครึ่งก้อนง่ายกว่า อันนี้กลางสลอง อันนี้
กาสลองไปแล้วเรียบร้อย
ซ่อนปีบ
เอาไม่ใช่ที่หยดแล้วเหรอ
นะครับ อันนี้
กาสลองเอาสบู่กูไปครึ่งก้อนป่ะกูฮื้อก้อนนึงป่ะเอาครึ่งก้อนเนี่ยมึง
แต่ตอนนี้ซื้อเลยตอนนี้ถึง100ยัง
5 4 3 2 1 กดจ้า
ก็ค่ะ นะครับ
ใส่ตะกร้าไว้เยอะมากแม่ตอนนี้
ใส่ตะกร้าเยอะก็ชำระเต้
มึงจะใส่ตะกร้าไปหายัง
ใส่ครับโป้งโอ้ยว้าวว้าวว้าวฉันรักเธอ
เออไป เออ ฮานี่บ่เฮ้ย
พี่เป็นคนบ้าจี้เหมือนกันนะพี่
คือทุกคน
นะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหา
ตะกร้าเวลาอินไว้ใส่เข้าไปอ่ะ
เฮ้ยปักไอ้กดนิ้มผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ไหนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่
สวัสดีจ้า
น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา
เขาเป็นคนส่งติ๊กเกอร์ให้พี่
สวัสดี
ใช่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณมากจ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมาไหมจะมาไหมขายแค่หมูเปล่า
จ้า เดี๋ยว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยากได้สบู่ของด็อกเตอร์ไหมครึ่งก้อน
เออ
เดี๋ยวส่งไปให้
เดี๋ยวส่งไปให้เอาเปล่า
45 บาทด็อกเตอร์ฟินแลนด์ฟินแลนด์น่ารักน้องน่ารัก
เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด
เฮ้ยเราเธอมาเยือนฉันหรือว่าจะให้ฉันไปเยือนเธอเอาเปล่า
อย่าเลยเดี๋ยวเนื้อยุ่ยอยู่ไม่เอาหรอกมา
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดี๋ยวครั้งนี้เขาเปิดบ้านขายของนะ
ใช่ใช่เปิดบ้านมาขอเฮ้ยเธอเอาด็อกเตอร์ไปนะ
เออ เอาดรไปเดี๋ยวเอาเปล่า
ถล่มทลายจริงๆถล่มทลายยอดขายเหลือเปล่าบ้านนะถล่มทลาย
เดี๋ยวกูเอาไป เดี๋ยวกูขอตั๋วเด็กได้เปล่าตั๋วเด็ก
ตัวเด็กได้จะไปดูแม่อยากแม่ชอบลูกทุ่งแม่ขอแบบเสือจะไปตีลังกาแม่บอกชอบจะไปตีลังกาหน้าเวที
ชอบชอบชอบ ขอเต้นเพลงใหม่พัชรินเพลงเดียว
ฮะ เพลงนี่เหรอ
ไม่ใช่
นะฮะนี่
เพลงใหม่พัชรีนะ
เดี๋ยวให้น้องพูดนะครับแต่ขออย่างเดียวขอมีแก้วให้แม่แล้วก็อ่ะนิดนึงแม่ได้เลยนะฮะ
เออ ชอบชอบ บ้านพ่อใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
อยู่ขอนแก่นกูบ่ได้ไปเด้อ
บ้านเขาอยู่ใกล้น้องเบส
น้องเบสคือ
ลูก
อยู่ไหนอยู่ในกรุงเทพปะ
สมรักคำสิงอยู่ในกรุงเทพเขาอยู่ใกล้กันเขารักกัน
อ๋อกูไปได้ อ่าเหรอ
จื่อได้ไงแม่
อ่ะ กูพูดได้เหรอ
ขอบคุณค่าวะ
กูพูดได้ไหม
โอ้เบรกไม่ทันขอโทษที
เขารักกันนะมึงรู้ไหม
เฮ้ย ใช่หรอ
อันนี้ไหนๆก็พูดแล้วเขารักกัน
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
เขารักกันเขาเป็นไอ้แม่เขาเป็นเฟี้ยนเลย
ต่อ เขาไม่ได้เป็นแฟนกันอ๋อ
เนี่ยแล้วเราก็หลุดปากไปด้วยเขารักกันเขาน่ารักเขาคู่กัน เขาน่ารักเขาคู่กัน
ไหนเธอพูดมาซิผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไงไม่เอาเขารักกันรู้อย่างนี้เขารักกันซึ่งกันและกันเขาช่วยกันเขามีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูล
อ๋อมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เออ
ก็นิดนึงนี่แหละเราก็เชียร์เขาอยู่เขาก็คนนึงก็ทำงานดีไอตัวเหี้ยๆแล้วนะ
เออ คนหนึ่งก็เก๋คนหนึ่งก็ อะไรวะ ดีไลท์อะไรวะ
นะฮะใครสนใจนะครับสบู่ดรอเมริกา
สบู่ดรมัลลิกานะคะแก้ฝ้าหน้ากระจ่างใสนะคะใครที่เป็นหน้าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะจัดที่สบู่แดงดรมัลลิกาเป็นสบู่เซรั่ม
จ้ะ ครับ
soap skin whitening จากน้ำแร่ธรรมชาติฝรั่งเศสนะคะแล้วนอกจากนั้นยังมีนะคะสารสกัดจากหัวไชเท้าค่ะเพราะฉะนั้นจัดไปนะคะใช้ตั้งแต่ทางหัวหน้าจนหัวเน่าได้เลย
จ้ะ ใช่ได้เลย
นะคะใช้ตั้งแต่หน้ายันขาหนีบนะคะได้เลยนะคะกระจ่างใสถ้าเกิดหัวหนีบเน่าก็ถูขาหนีบนะคะถ้าเกิดว่าหน้ามีปัญหาหมองคล้ำก็ถูที่หน้านะคะแต่ถ้าเกิดหน้าก็ไม่มีปัญหาคอก็ไม่มีปัญหาหัวเน่าก็ไม่มีปัญหาเอาตาหัวเข่าค่ะ
ถูกต้อง ได้ ครับ ครับผม
จัดไปนะคะ
หรือถ้าใครนะครับผมทำเอกสารอยู่นะครับแล้วไม่มีอะไรทับเอกสารสามารถทับได้นะน้ำหนักเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน
มึงเอาไปทั้งก้อนดีกว่าครับเอกสาร
นะครับ
มึงเอาไปทั้งก้อนเลย
นะ
ทับเอกสารได้แล้วหอมด้วย
หอมด้วยหอมด้วย
จัดไป
หอมหอมหอมมากอ่ะนะครับ
มากอะอ๋อ 5 4 3 2 1 กดค่ะ
4 3 2 1ก็จ้า อ่ะต่อไปคืออะไร
ต่อไป
จะโด กลับไหม
เฮ้ยเธอ มันน่ารักมากแม่น่ารักขนาด
มันดุกดิกหัวกุดจุด
มันดุกดิกหัวกุดดูดิ
ยาดมอ่ะโอ้มันเป็นยาดมกะ
เครื่องหอมเครื่องหอม
จะดม
กูตกใจหมดเลยกู
เครื่องหอม
เอาเครื่องหอมเครื่องหอม
นึกว่าอะไร อ๋อ
แม่ดูดิ
กูนึกว่าดุกดิก
ก็มึงคิดเหมือนกันตอนแรกก็คิดไม่ดีเหมือนกัน คิดว่าบลาย
อ๋อนี่มัน
อุ้ยสวัสดีนะครับเจ้าของ
ตรงก้นได้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะอุ้ยมันเก๋อ่ะเธอมันเป็นสำหรับวัยรุ่นพกพาได้
เชิญครับ อ่ะนั่งเลยครับ
โอ้ยเลิศเลิศ แล้วกูเปิดยังไงเปิดยังไงก่อนหมุนเอานะคะอ๋อมันน่ารักอ่ะเลิศตั้งแต่กูขายยาดมมาอันนี้เลิศสุดคือมันแบบ มันปุ๊กปิ๊ก
เครื่องหอม
อ๋อขอโทษค่ะเครื่องหอม
อ่ะนะครับ
ทุกคนต่อไปนี้ขอเชิญพบกับเครื่องหอม
เครื่องหอ ม
เครื่องสูตรเนี่ยเครื่องสูตร
เครื่องสูตร
เครื่องสูตรหอม
นะเธอมันยังไงไหนเล่าที่เล่ามาสิผลิตภัณฑ์อะไร
เฮ้ยมันเก๋เนาะ ไหนว่าสิ